สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้พบกับครูชมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูชมจะมาสอนบทดอกสร้อยสุภาษิตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมดแดงนะคะ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวครูชมจะพาเราไปเรียนรู้กับนิทานธรรมะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทดอกสร้อยสุภาษิตกันก่อนเลยนะคะ
มดแดงเป็นสัตว์สังคมชนิดหนึ่ง มักทำรังอยู่ตามต้นไม้ โดยใช้ใบไม้มาห่อทำรังอยู่อาศัย เวลาถูกรบกวนจะรวมกลุ่มป้องกันตัว โดยปากก็กัด ก้นก็ต่อย ปล่อยกรดออกมา ทำให้เกิดอาการระคายเคือง ปวดแสบปวดร้อน วงจรชีวิตและพฤติกรรมของมดแดง ให้ข้อคิดทางธรรมหลายประการ คือ รวมตัวเป็นหนึ่ง พึ่งเรี่ยวแรงแห่งตน อดทนทำงาน เก่งการเป็นกลุ่ม รุมสู้ศัตรูด้วยกัน แข่งขัน หวงไข่หวงรัง ยอมสละทั้งชีวิตเพื่อส่วนรวม และร่วมกันเชิดชูนางพญาผู้นำ ด้วยเหตุนี้ นักปราชญ์จึงได้ประพันธ์เป็นคำกลอนดอกสร้อยสุภาษิตสอนใจ บทดอกสร้อยสุภาษิต ประพันธ์โดย นายทัต ประเรียน มดเอ๋ยมดแดง เล็กเล็กเรี่ยวแรงแข็งขยัน ใครกล้ำกรายทำร้ายถึงรังมัน ก็วิ่งพรูกรูกันมาทันที สู้ได้หรือมิได้ใจสาหัส ปากกัดก้นต่อยไม่ถอยหนี ถ้ารังเราใครกล้ามาราวี ต้องต่อตีทรหดเหมือนมดเอ่ย มนุษย์แม้เป็นสัตว์สังคมชั้นสูง หรือเป็นสัตว์ประเสริฐกว่าสัตว์ทุกประเภทก็จริง แต่การประพฤติปฏิบัติบางอย่างของมนุษย์บางคน อาจสู้พฤติกรรมของสัตว์บางประเภทไม่ได้ หากนำส่วนดีๆที่สัตว์กระทำเช่น ดีในมดแดงดังกล่าว มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตบ้าง ก็คงไม่ก่อให้เกิดผลเสียแต่อย่างใด แต่กลับจะให้ผลดีที่ช่วยสร้างเสริมจิตสำนึกสัตว์สังคม คือความสามัคคีแก่หมู่คณะ และความเสียสละเพื่อส่วนรวม ให้สมกับคำว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคมชั้นสูง และสัตว์ประเสริฐ นั่นคือ ประเสริฐได้เพราะการพัฒนาด้านพฤติกรรมอย่างแท้จริง
จากนั้นนะคะครูชมจะพานักเรียนนะคะมารู้จักกับลักษณะบังคับของบทดอกสร้อยสุภาษิตนะคะว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็บังคับอย่างไรนะคะเวลาที่เราจะแต่งบทดอกสร้อยสุภาษิตนี้นะคะ อันดับแรกค่ะ บทดอกสร้อยนะคะจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด8วรรคนะคะให้เรานับ เป็นวรรควรรคแบบนี้นะคะ เรียกว่า8วรรคนะคะแต่ละวรรค จะมี8คำนะคะ ยกเว้น วรรคแรกและ วรรคสุดท้าย นะคะยกเว้นวรรคแรกและวรรคสุดท้าย วรรคที่2 3 4 5 6 7จะมีทั้งหมด8คำนะคะ7หรือ8คำนะคะแต่ถ้าจะให้สมบูรณ์ก็คือ8คำนะคะ จากนั้นเรามาดูวรรคแรกค่ะวรรคแรกนะคะ วรรคแรกนักเรียนเห็นวงกลมไหมคะครูชมจะทำเป็นวงกลมแบบนี้ให้ใช่ไหมคะ แทนด้วยคำนะคะเช่น1 2 3 4 5 6 7 8จะมี8คำนะคะ แต่ทำไมวรรคนี้ต่างจากเพื่อนก็คือคำขึ้นต้นวรรคขึ้นต้นวรรคแรกนะคะจะมีเพียงแค่4คำค่ะคำที่1คำที่2คำที่3และคำที่4คำที่2นี้นะคะจะใช้คำว่าเอ๋ยนะคะบังคับเลยนะคะต้องใช้คำว่าเอ๋ยนะคะ และ คำสุดท้ายของบทดอกสร้อยนะคะจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยนะคะเอ๋ยอเอยอเอยนะคะทีนี้เราขึ้นกลับขึ้นมาดูวรรคแรกค่ะ วรรคแรกนะคะคำที่3กับคำที่1จะต้องเป็นคำเดียวกันนะคะคำเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างที่คุณครูชมให้นักเรียนลองฝึกท่องก็คือมดเอ๋ยมดแดงใช่ไหมคะคำแรกขึ้นต้นด้วยคำว่ามดใช่ไหมคะ คำที่2เป็นคำว่าเอ๋ยเหมือนกันกับคำนี้เลยใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูมดแดงคำว่ามดครูชมบอกว่า คำที่3กับคำที่1จะเหมือนกันใช่ไหมคะมาดูตัวอย่าง มดคำที่1 มดคำที่3เหมือนกันไหมคะเหมือนกันนะ เขาเลยบังคับว่าคำที่1กับคำที่3จะต้องเป็นคำเดียวกันถ้าเกิดว่าเราจะแต่ง ยกตัวอย่างบทกลอนอื่นก็ได้ค่ะเช่นเด็กเอ๋ยเด็กน้อย คำที่เหมือนกันก็ต้องเป็นคำว่าเด็กใช่ไหมคะถ้าขึ้นต้นด้วยเด็ก ไก่เอ๋ยไก่แจ้ยกตัวอย่างนะคะไก่เอ๋ยไก่ ก็จะเป็นคำเดียวกันต่อมานะคะเรามาดูการสัมผัสนะคะระหว่างวรรคนะคะ อันแรกเลยนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1นะคะก็คือคำนี้นะคะ ถ้าเป็นบทกลอนเราแต่งแล้วก็จะเป็นคำว่า ยกตัวอย่างของมดเอ๋ยมดแดงนะคะคำว่าแดงนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับคำ ที่2หรือ3หรือ4ก็ได้นะคะ คำว่าก็ได้ก็คือสามารถสัมผัสกับคำนี้ คำนี้หรือว่าคำนี้ก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าเลื่อนลงมาดูเป็นบทกลอนนะคะคำสุดท้ายคำว่าแดงนะคะนักเรียนคิดว่าจะไปสัมผัสกับคำไหนในวรรคที่2คะ ติ๊กตอกติ๊กตอก วิธีสังเกตก็คือคำว่าแดงเนี่ยนะคะมีสระอะไรคะมีสระแอใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วยตัวสะกดก็คือมาตรากงก็คืององูใช่ไหมคะทีนี้ เรามาดูว่าวรรคที่2เนี่ยคำใดบ้างที่มีสระแอ และลงท้ายด้วยมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะก็คือ คำว่าแรงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าแดงเนี่ย จะไปสัมผัสกับคำว่าแรงแรงเป็นคำที่เท่าไหร่คะ1 2 3 4แสดงว่า คำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับคำที่4ของวรรคที่2นะคะ ในบทนี้ก็คือคำที่4ของวรรคที่2นะคะก็คือตรงนี้นะคะ เลือกมาหนึ่งอย่างที่สัมพันธ์กันนะคะจากนั้น เลื่อนลงมาดูค่ะ เรามาดูวรรคที่3อันนี้คือวรรคที่3นะคะ วรรคที่3นี้ ดูที่คำสุดท้ายอีกแล้วค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่3นี้นะคะ ถ้าเป็นบทกลอนก็คือคำว่า มันใช่ไหมคะมัน เป็นคำสุดท้าย คำสุดท้ายของวรรคที่3จะไปสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่คะคำที่2 3 หรือ 4 ก็ได้เหมือนกันอีกแล้วนะคะแล้วก็ ยังไม่พอนะยังไม่พอนะ ยังต้องไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะคำว่ามันใช่ไหมคะมัน ตัวอย่างคำว่ามันเนี่ยนะคะ จะไปสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่คะ ขึ้นต้นด้วยไม้หันมีสระเป็นไม้หันอากาศใช่ไหมคะลงท้ายด้วยมาตราแม่กลใช่ไหมคะก็คือนอหนู ให้เรามาดูวรรคถัดไปเลยค่ะว่าวรรคที่4นะคะวรรคที่4คำใดนะคะที่มีสระเหมือนกันกับคำว่ามันและมีตัวสะกดเหมือนกันกับคำว่ามันคำไหนคะ ก็คือ คำว่ากันใช่ไหมคะเราก็นำไปสัมผัสเลยปึ๊บ เส้นโยงของครูชมอาจจะตรงไปหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าถูกต้องตามฉันทลักษณ์ไหม ตามลักษณะที่เขาบังคับหรือเปล่า มาดูเขาบอกว่าคำสุดท้ายของวรรคที่3จะต้องไปสัมผัสกับคำที่2หรือว่าคำที่3หรือว่าคำที่4ก็ได้ ซึ่งนะคะคำว่ากันเนี่ยมันอยู่ในคำที่5นะคะ1 2 3 4 5ทำไมถึงสัมผัสคำที่5เพราะว่าคำว่า พรูกับกรูเนี่ยเขาสัมผัสคล้องจองระหว่างในวรรคนี้ของเขาอยู่แล้วนะคะคำว่ากันเนี่ยก็เลยกระเถิบมาเป็นคำที่5นะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนขา คำว่ากันเนี่ยต้องไปสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่2ใช่ไหมคะเรามาดูกันซิว่าถูกต้องหรือเปล่า ปึ๊บคำสุดท้ายใช่ไหมคะขยันคำว่าขยันสระ มีสระเหมือนกันเลยใช่ไหมคะแล้วก็ตัวสะกดก็อยู่ในมาตราเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วฉันทลักษณ์นี้ถือว่าสัมผัสกันนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดู วรรคต่อไป วรรคนี้วรรคที่5นะคะวรรคที่5คำสุดท้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ จะไปสัมผัสกับคำที่1 2 หรือว่า 3 ของวรรคที่ 6 นะคะ ของวรรคที่ 6 นะคะ เรากลับมาดูที่บทดอกสร้อยนะคะ บทดอกสร้อยมดเอ๋ยมดแดงนะคะคำว่า หัดใช่ไหมคะ คือคำสุดท้าย ขึ้นต้นด้วยไม้หันอากาศ ลงท้ายด้วย สอเสือนะคะ คือคำในมาตรากฎนะคะ มาตรากฎนะคะ ก็คือ มีมาตราเป็นดอเด็กนะคะ ออกเสียงลงท้ายด้วยดอเด็กนะคะ ต่อมาเรามาดูซิว่าคำใดที่สัมผัสกับคำว่าหัดนะคะ มีไม้หันอากาศและอยู่ในมาตราเดียวกันนะคะ มาตรากฎนะคะ คำที่เท่าไหร่คะ คำที่2นะคะคำที่2วรรคนี้อยู่ในคำที่2นะคะ เพราะว่า สระเหมือนกัน มาตราตัวสะกดเหมือนกันนะคะ คำว่าหัดสัมผัสกับคำว่ากัดนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ พอเราสัมผัสกับคำนี้เสร็จแล้วเนาะเรามาดูวรรคที่4ค่ะ วรรคที่4เขาบอกว่าคำสุดท้ายของวรรคที่4นี้จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่6ก็คือคำนี้นะคะคำสุดท้าย กับคำสุดท้ายสัมผัสกัน ซึ่งเรามาดูในบทดอกสร้อยของเรานะคะมดเอ๋ยมดแดงนี่เราก็จะเห็นว่าคำว่าทีใช่ไหมคะ คำว่าทีจะไปสัมผัสกับคำว่าหนี ทำไมสัมผัสกันให้เราดูที่สระนะคะ คำแรกคำว่าทีนี้ไม่มีตัวสะกดมีแค่สระแสดงว่าคำที่สัมผัสกันจะต้องเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะแต่จะมีสระที่เหมือนกันนะคะทีกับหนีสัมผัสกันนะคะ ต่อมาค่ะมาดูวรรคสุดท้ายเนาะวรรคสุดท้ายเหมือนกันเลยค่ะ คำสุดท้ายนะคะของวรรคที่7นี้จะไปสัมผัสกับ คำที่2 3หรือ4ของวรรคที่8นะคะ และ จะไปสัมผัสกับคำไหนคะ คำสุดท้ายของวรรคที่6ค่ะ ดูแล้วอาจจะงงๆเรากลับมาดูที่บทดอกสร้อยมดเอ๋ยมดแดงของเรานะคะคำสุดท้ายเขาบอกว่าคำสุดท้ายคือคำนี้ใช่ไหมคะ คำสุดท้ายจะไปสัมผัสกับคำที่ 1 2 หรือ 3 นะคะ 1 2 หรือ 3ให้เราดูว่าคำนี้ลงท้ายด้วยคำว่า วี ให้เราดูที่สระและตัวสะกดใช่ไหมคะทีนี้คำนี้ไม่มีตัวสะกดมีแค่สระแสดงว่าคำที่จะคล้องจองกันได้นั้นจะต้องไม่มีตัวสะกดและมีสระเหมือนกันคำไหนคะ วรรคสุดท้ายวรรคที่ 8 ก็คือคำว่า ตี ใช่ไหมคะ v กับตี จากนั้นนะคะ คำว่าตีเนี่ยยังจะต้องไปสัมผัสกับคำว่าหนี ใช่ไหมคะเพราะว่าสระเหมือนกันไม่มีตัวสะกดตามฉันทลักษณ์ลักษณะบังคับที่เขาบอกไว้เนาะ และที่ไม่ลืมเลยนะคะวรรคสุดท้ายก็คือวรรคที่ 8 นะคะจะต้องจบด้วยคำว่า เอ่ยลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยนะคะ และเนื้อหาของลักษณะบังคับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะอย่าลืมไปทบทวนลักษณะบังคับของบทดอกสร้อยนี้นะคะแล้วก็ลองฝึกนะคะฝึกดูคำคล้องจองคำคล้องจองครูชมก็เคยสอนผ่านไปแล้วเนาะมีคำคล้องจอง2คำ3คำ เราสอนผ่านไปแล้ว ทีนี้ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนค่ะ ค่ะนักเรียนคะหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องลักษณะบังคับของบทดอกสร้อยสุภาษิตมดเอ๋ยมดแดงไปแล้วนะคะทีนี้ครูชมก็มีใบงานมาให้นักเรียนนะคะฝึกทำนะคะก็คือจะให้นักเรียนนะคะฝึกท่องบทดอกสร้อยสุภาษิตเรื่องมดเอ๋ยมดแดงนะคะเป็นทำนองเสนาะนะคะเก็บคะแนนในวันเปิดเรียนนะคะจากนั้นนะคะให้นักเรียนคัดลายมือนะคะคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะเรื่องมดเอ๋ยมดแดงนี้นะคะจากนั้นพอคัดเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะโยงเส้นสัมผัสกันโยงเส้นสัมผัสระหว่างวรรคนะคะว่าคำใดบ้างสัมผัสกับคำใดบ้างนะคะเหมือนที่ครูชมสอนนักเรียนผ่านไปแล้วเนาะให้นักเรียน นำดินสอนะคะใช้ไม้บรรทัดด้วยนะใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นให้ตรงนะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะนำส่งในวันเปิดเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูชมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีค่ะ